สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการสอนนะครับ การสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Macromedia Dreamweaver นะครับ cs3 ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ การนะ การนำเข้ารูปภาพลงบนเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็คือการแทรกรูปภาพนะและการปรับแต่งบนเว็บเพจนะครับ ซึ่งนะครับในการปรับแต่งรูปภาพเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีก็คือเราต้องมีรูปภาพก่อนนะครับ เราต้องมีรูปภาพก่อนนะ รูปภาพเนี่ยแหล่งของที่มารูปภาพเนี่ยรูปภาพมันจะมีนามสกุลอยู่ สองนามสกุลด้วยกันนะครับ ก็คือสกุลที่เป็น เจ พี เจ พี อี จี นะครับ ซึ่งเป็นสกุลภาพที่ ที่ให้ความละเอียดนะครับใน ในเรื่องของสีสันนะในเรื่องของความคมชัด นะเหมาะสำหรับนะนำเสนอในภาพที่เป็นแบบว่าภาพดอกไม้ทุ่งดอกไม้ต่างๆ ให้ความสดชื่นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ภาพสกุล เจ พี อี จี ได้นะครับ ในส่วนของ นามสกุลต่อไปนะครับของไฟล์ภาพคือนามสกุลจุด จิปนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ภาพที่เป็นไฟล์ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ในการเป็นนะ animate ได้นะครับ สามารถกระพริบได้มีไฟล์เป็นไฟล์ขนาดเล็ก ซึ่งไฟล์ไม่ต้องการความชัด ชัดเท่าไหร่นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นสกุลของ พี เอ็น จี นะเป็นไฟล์ของ ที่ใช้ในบนเว็บ ซึ่งไฟล์ พี เอ็น จี เนี่ยจะนิยมใช้กันมากในปัจจุบัน ซึ่ง ซึ่งจะทำให้นะจะทำให้ภาพไฟล์จุด พี เอ็น จี นี่จะเป็นไฟล์ที่ นะมีคุณภาพคือมีขนาด ขนาดของความชัดเจนนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติของภาพอย่างชัดเจนนะครับ มี บีบอัดไฟล์ได้ดีนะครับ แล้วก็มีขนาดเบานะครับ สมมุติว่าผมไปเซฟภาพนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะเอาไปทำในหน้าเว็บไซต์เป็นผู้จัดทำ ผู้จัดทำเว็บนะครับผม จากนั้น สิ่งที่เราจะต้องเล็งเห็นก็คือเรารู้แล้วว่ารูปนี้เนี่ย คือผมขอบอกนิดหนึ่งนะครับ ในการที่แบบว่า เวลาที่เราจะนำภาพไปทำเว็บไซต์เนี่ย ชื่อภาพไม่ควรที่จะเป็นภาษาไทย ไฟล์ต่างๆที่อยู่ใน ที่อยู่ในซีสเนี่ยไม่ควรจะเป็นภาษาไทยนะครับ ควรจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่รู้ว่าภาษาไทยมันแปลเป็นอะไร เราก็ใช้ Google Translator แปลจากไทยเป็นอังกฤษก็ได้ เราไม่ต้องการศัพท์อะไรให้มันสวยหรู ขอแค่มันไม่ซ้ำกันก็พอนะครับ อ่ะผมจะทำสมมติว่า วันนี้ผมจะทำหน้าของผู้จัดทำผมเลยเอารูปตัวนี้มานะครับ ผมก็ Copy นะครับ สิ่งแรกเลยเราต้อง Copy ไปวางในซีดของเรานะครับ ซีดของเราก็คือซีดของ Image เห็นไหมครับ Image เนี่ย เมื่อกี้ภาพของเรานามสกุลจุด เจ พี อี จี เราก็วางลงไปเห็นไหมครับ เจ พี อี จี Image ขนาดภาพก็คือ หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสี่ คูณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับ นี่คือขนาดของภาพนะ จากนั้น จากนั้นเราก็เปิดงานของเราขึ้นมา เราก็บอกว่า เราก็สร้างชื่อใหม่ก็ได้นะครับ เราสร้างชื่อใหม่ว่า สร้างชื่อใหม่ว่านะครับ My Web นะครับ My Web My Web เราสร้างขึ้นมา My Web ซึ่งในหน้า My Web เนี่ยเราต้องการที่จะ จะทำขึ้นมาเพื่อนำเสนอผู้จัดทำเว็บนะครับ ได้ My Web แล้วเราคลิกนะครับขึ้นมา เราก็สามารถที่จะ สามารถที่จะทำงานได้ใน My Web เห็นไหมครับ วิธีการต่อไปนะครับ คือการนำเข้ารูปภาพ เห็นไหมครับ รูปภาพที่เราเอามา มันจะขึ้นแสดงให้เราเห็น ครับ เราสามารถที่จะปิดได้ เปิดได้ ปิดได้ เปิดได้ หรือไม่ก็ปิดแบบนี้ก็ได้นะ เห็นไหมครับ วิธีการแรกนะครับ เราก็สามารถที่จะลากข้อมูลลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาถามแบบนี้ว่าคุณต้องการที่จะติดแท็บไหม บอกว่าไม่ต้องการ เราก็กดเลย เห็นไหมครับ ภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ภาพมีขนาดใหญ่มากนะครับ ซึ่งภาพถ้ามีขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ย เราจะมาดูที่ตรงนี้นะ นะ property นะ ตรงนี้นะ ดู property ของภาพมันนะ เมื่อเราวางมาแล้วเนี่ย ตรงนี้แสดงว่าเป็นภาพของเรานะครับ ความกว้างนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ความสูง สองพัน แปดร้อยเก้าสิบหก นะ มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการย่อภาพเนี่ย ถ้าเกิดว่าภาพมันใหญ่เรานำมาวางลงบนเว็บวิธีการแรกก็คือการเซตค่าให้มันนะครับ วิธีแรกคือการเซตค่าอาจจะ ห้า หกร้อย นะครับ คูณ แปดร้อย นะครับ ก็จะได้ภาพแบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือ หกร้อยคูณแปดร้อย นะ จากนั้น อ่ะถ้าเรายังไม่พอ หกร้อยคูณแปดร้อย ไม่พอ วิธีการที่สองที่เราสามารถที่จะย่อภาพได้ก็คือ เราสามารถที่จะคลิกที่ภาพนะครับ จากนั้นเมื่อคลิกที่ภาพแล้วจะมีรูปมุมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจับ แสดงว่าเราสามารถที่จะย่อขยายรูปได้อ่ะผมจะลองย่อรูปภาพแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะย่อภาพได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ การย่อภาพนี่ควรให้ภาพเนี่ยเสมือนจริงมากที่สุดนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ภาพ ขนาดที่เราต้องการก็คือ สองสี่สาม กับ สามหกหก นะครับ ให้ให้อ้วนอีกนิดนึงนะ โอเคนะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่คือการ insert รูปภาพนะครับ วิธีการ insert รูปภาพนี่คือวิธีวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือลากเข้ามานะครับลากเข้ามา ลากเข้ามาวางได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับขนาดแล้วก็ย่ออะไรก็ตาม วิธีที่สองคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตรงส่วนของ ไอ้ toolbar เนี่ย ในการใช้งานเพื่อ insert ภาพได้ ก็คือเมื่อเราไปที่ toolbar แล้วให้ไปที่ตัวนี้นะครับ รูปต้นไม้ พอเราชี้นั่นจะเป็นชื่อ image เราคลิกหนึ่งครั้ง เราเลือก image จากนั้นให้ไปหาตำแหน่งรูปภาพของเรานะครับ อยู่ที่ my document อยู่ที่ ซี สอง อยู่ที่ image อยู่ที่ JPEG เลือกภาพนั้น เห็นไหมครับ ใช้ภาพที่ต้องการไหม ถ้าใช่กดเลือกนะครับ ต้องการติดแท็บไหม ไม่ต้องการ เห็นไหมครับ รูปต่อไปก็จะใหญ่ขนาดนี้ นะใหญ่ขนาดนี้ เราก็นะย่อ ตามวิธีของเราอาจจะมั่วไปประมาณสามร้อยนะ คูณ สี่ร้อย เห็นไหมครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะแต่วิธีการต่อไปก็คือเราก็ย่อให้เหมือนกัน หรือย่อ หรือย่อแล้วมันไม่เท่ากันน่ะบอกว่าอาจารย์ทำไมมันไม่เท่ากันน่ะ เราก็ไปเราก็วิธีอยากให้รูปสองรูปนี้เท่ากัน เราก็มาดูว่ารูปไหนที่เราต้องการให้รูปอีกรูปหนึ่งเท่า สมมติครูต้องการให้รูปเนี้ยเท่ารูปนี้ ครูก็ double click นะครับ กดโอเคไปปุ๊บเนี่ย เราก็จำค่านี้ไว้จำค่านี้ไว้ สองหกสาม กับ สามหกหก ปุ๊บ เราคลิก คลิกตรงนี้ปุ๊บ เราก็โอเค สองหกสาม นะครับ กับ สามหกหก เห็นไหมครับ รูปจะเท่ากันเป๊ะนะครับ รูปจะเท่ากันเป๊ะเลย นะ นี่คือนะครับ นี่คือการ insert รูปภาพนะครับ เราก็เซฟไว้นะครับ เซฟไว้นะขอจบการ insert รูปภาพเพียงเท่านี้นะครับ